โอเคนะครับ พบกับพี่โนบิตะครูคนหล่อนะครับ จากช่อง YouTube พี่โนบิตะครูคนหล่อโนบิตะนะวันนี้นะครับ พวกเรานะครับก็ยังอยู่ใน อี พี ที่สองนะครับ ของวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนบ่ายพี่โนบิตะมีรีวิวรถอีซูซุนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ โครงการก่อสร้างแยกอุโมงค์ทางลอดต่างระดับนะครับ แยกวนารมย์หลังจากที่อัปเดตแยกดงอู่พึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คือที่แยกดงอู่พึ่งเนี่ยนะครับ ยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับความคืบหน้าเท่าที่พี่โนบิตะตรวจเช็คนะครับ ก็ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การนำเสนอครั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์แก่แฟนคลับนะครับ แก่นักท่องเที่ยวนะครับ นักเดินทางที่สัญจรไปมานะครับ ในตัวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ให้รับรู้นะครับ ไม่ได้เอาไป เอ่อ เอาไปเป็นจุดประสงค์อื่นนะครับ ถนนตรงนี้ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ หมายเลข สองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแยกวนารมย์กันบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำก็เป็นแค่โทรศัพท์ Samsung Galaxy Note เก้า เครื่องเดียวนะครับ แล้วก็ยานพาหนะก็เป็นมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะครับ ง่ายๆดี ความคืบหน้านะครับ ก็พี่โนบิตะขอฟาดให้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีการลาดยางมะตอยแล้วนะครับ มีการติดป้ายบอกนะครับ ว่าทางโค้งในอุโมงค์นะครับ ให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่นะครับ มีป้ายบอกนะครับ บอกความสูงของรถระยะไม่เกินเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ก็จะมีเศษปูนเศษอะไรอยู่นะครับ ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการก่อสร้างของผู้รับเหมาอยู่นะครับ อย่างที่พี่โนบิตะบอกไปนะครับว่าโครงการก่อสร้างเนี้ยนะครับ จะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเปิดใช้ในช่วงเดือนนั้นพอดีนะครับ ผู้รับเหมานะครับ ก็ยังเป็นบริษัทส.เขมราชอินดัสทรีอยู่นะครับ ถ้าไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็จะต้องขึ้นทางยกระดับนะครับ แล้วตรงไป ถ้าไปจังหวัดมุกดาหารก็เส้นเดียวกันกับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แต่ถ้าจะไปถนนสถิตนิมานการเลยนะครับ อันนี้ก็ถนนสถิตนิมานการแหละ ถ้าจะไปอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ก็ต้องลอดอุโมงค์ไป เลี้ยวขวาเข้าเมืองอุบลราชธานีนะครับ เนี่ย ก็ ไว้วันไหนเขาเปิดใช้นะครับพี่โนบิตะก็อาจจะมีโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะว่าถ้ามีโอกาสไปจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับวันนี้พามาดูกันแบบคร่าวๆก่อน นะครับ มันจะแตกต่างจากอุโมงค์ทางลอดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ โครงการในอนาคตนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะทำโครงการอะไรนะครับแต่วันนี้ก็พามาอัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนบ่ายพี่โนบิตะจะต้องทำรีวิวรถอีซูซุต่อนั่นเองนะครับ เนี่ยครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ก็วันนี้พามาดูแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ